สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุดรัฐบาลประยุทธ์แตกยับ พรรคร่วมรัฐบาลตลบหลังพลังประชารัฐ ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนา ผนึกแก้รัฐธรรมนูญ 7 ร่าง ในนามพรรคร่วมรัฐบาล เฉือนอำนาจสวเสนอนายก พรรคร่วมรัฐบาลชง 7 ร่างแก้รัฐธรรมนูญ โดยเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน ปี 2564 นายชินวร บุญเกียรติ ประธานวิปพรรคประชาธิปัตย์ ได้เผยถึงการเสนอร่าง แก้ไขรัฐธรรมนูญในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ พรรคภูมิใจไทย และพรรคชาติไทยพัฒนา ว่าได้คุยกันแล้ว และได้พิจารณาร่วมกัน ว่าจะยื่นทั้งหมด 7 ร่าง จากเดิม 6 ร่าง ซึ่งร่างที่ 7 พรรคภูมิใจไทย ขอเพิ่มเรื่องอำนาจสิทธิของประชาชน ในการรับบริการของรัฐ และการคุ้มครอง โดยแต่ละพรรคได้พิจารณาในรายละเอียด จากนั้นจะพิจารณารายละเอียดร่วมกันอีกครั้งในวันพุธที่ 16 มิถุนายน และให้สสแต่ละพรรคร่วมลงชื่อ เพื่อเสนอต่อนายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภา ในวันพฤหัสบดีที่ 17 มิถุนายนนี้ ซึ่งคาดว่าน่าจะทันพิจารณาในการประชุมร่วมรัฐสภาในวันที่ 22-23 มิถุนายนนี้ เมื่อถามว่าพรรคพลังประชารัฐระบุว่าหากมีการตัดอำนาจสว ก็ไม่เห็นด้วย นายชินวรกล่าวว่าไม่เป็นไร เราแยกเสนอเป็นรายมาตราในแต่ละร่างอยู่แล้ว ถ้าเห็นพ้องต้องกันก็สามารถลงมติให้ทุกฉบับได้ ซึ่งพรรคเห็นว่าถ้าแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเปลี่ยนให้เป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้น เราก็พอใจแล้ว ทั้งนี้ในร่างที่ 3 เกี่ยวกับการเลือกนายกรัฐมนตรีที่พรรคร่วมรัฐบาลเสนอนั้นได้เสนอแก้ไข 3 มาตราคือ มาตรา 88 ที่ว่าด้วยให้พรรคการเมือง แจ้งรายชื่อบุคคลที่พรรคสนับสนุนให้เป็นนายกไม่เกิน 3 รายชื่อ โดยจะตัดวรรค 2 ที่ระบุพรรคการเมืองจะไม่เสนอรายชื่อบุคคลดังกล่าวก็ได้ออกไป เพื่อให้ทุกพรรคต้องเสนอบัญชีรายชื่อผู้ที่จะเป็นนายกให้ประชาชนพิจารณาในการเลือกตั้ง มาตรา 159 ที่ว่าด้วยการพิจารณาแต่งตั้งนายก จะเพิ่มเนื้อหาให้บุคคลที่เสนอชื่อให้สภา ลงมติเลือกเป็นนายกนั้นต้องเป็นสส และตัดมาตรา 272 ที่ให้อำนาจสว ร่วมเลือกนายกรัฐมนตรี ในขณะที่พรรคพลังประชารัฐนายวีระรัตนเศรษฐ์ สส.บัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลได้กล่าวถึงการเปิดประชุมรัฐสภาเพื่อแก้ไข รัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราว่าญัตติแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราของนายไพบูลย์มีหลักการสำคัญคือการกลับไปใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบ แต่ไม่มีเรื่องการตัดอำนาจสวในการโหวตนายกรัฐมนตรีในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆหากจะยื่นแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราที่ต้องใช้เสียงสสสนับสนุน1ใน5หรือ98คนแต่ถ้ามีเสียงไม่ครบพรรคพลังประชารัฐยินดีช่วยเติมชื่อให้ครบตามจำนวนแต่เนื้อหาที่แก้ไขต้องอยู่ในหลักการหรือประเด็นเดียวกับของพรรคพลังประชารัฐไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับการลดหรือตัดอำนาจสวในการโหวตเลือกนายกถ้ามีเนื้อหาตัดอำนาจสวจะไม่ร่วมลงชื่อให้มองว่าอำนาจสวไม่ควรเข้าไปยุ่งจะได้สะดวกไม่ยุ่งยากในการแก้ไขถ้าไปตัดแขนขาสว ใครจะมาโหวตให้เพราะการรับหลักการวาระแรกต้องใช้เสียงสว1ใน3หรือ83เสียงเห็นชอบด้วย นายวิรัตกล่าวอีกว่า หากญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราของพรรคพลังประชารัฐได้รับความเห็นชอบวาระรับหลักการจากรัฐสภาจะเข้าสู่ขั้นตอนตั้งกมธ.มาพิจารณาวาระ2คาดว่าใช้เวลาไม่นานประชุม 4-5 ครั้งหรือประมาณ1เดือนน่าจะได้ข้อสรุปเพราะเป็นการแก้แค่รายมาตราจากนั้นก็นำเข้าสู่การโหวตวาระ3ได้ในเดือนสิงหาคมอาจจะพิจารณาเสร็จก่อนร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ด้วยซ้ำ ข่าวล่าสุดเอาแล้วงานนี้ยุ่งละสิตำรวจแจมชู3นิ้วไล่ระบอบประยุทธ์ชาวทะลุฟ้าลั่นปกครองอยู่2แบบชวนคิด7ปีได้รับเสียอะไรบ้าง โดยเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2564 เมื่อเวลา 17:30 น.ที่หน้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นฝั่งศาลเจ้าพ่อมอดินแดง สมาชิกกลุ่มทะลุฟ้ากว่า 15 คนนำโดยนายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดินจัดกิจกรรมยืนทะลุฟ้าชู3นิ้วบีบแตรไล่ประยุทธ์เป็นวันที่ 9 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศโดยทั่วไปมีการวางป้ายข้อความริมถนนเนื้อหาขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีขณะที่นักกิจกรรมทะลุฟ้าห้อยภาพใบหน้าพลเอกประยุทธ์ที่มีสัญลักษณ์ขีดค่าระบุข้อความด้วยว่าออกไป สำหรับรูปแบบกิจกรรมเป็นการยืนห้อยป้ายสลับการปราศัยประเด็นการเมือง การบริหารงานของรัฐบาลชุดปัจจุบัน ไปจนถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำของสังคม โดยช่วงระหว่างที่รถติดไฟแดง ทางนี้นักกิจกรรมกลุ่มทะลุฟ้ายังกล่าวเชิญชวนประชาชนที่สัญจรผ่านร่วม บีบแตรและชู3นิ้วอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อประชาชนบีบแตรหรือลดกระจกลงเพื่อชู3นิ้ว นักกิจกรรมพร้อมใจกันชู3นิ้วตอบกลับ นอกจากนี้ยังกล่าววลี พี่น้องเอ๋ย ประยุทธ์ออกไป เป็นระยะระยะ สำหรับวันนี้มีนักกิจกรรมรายหนึ่งนำพิณมาดีดขณะทำกิจกรรม รวมถึงมีมารดาของนักกิจกรรมมาร่วมยืนในครั้งนี้อีกด้วย ตัวแทนกลุ่มทะลุฟ้ากล่าวว่าระบอบประยุทธ์ใช้วิธีปกครอง2แบบก็คือ 1. ทำให้เราหวาดกลัว และ 2. หมดหวังซึ่งผู้มีอำนาจหลายกลุ่มอยากให้เราจนอยู่ เพื่อที่จะง่ายต่อการปกครองและอยู่ในอำนาจได้นานที่สุด แต่แลกมาด้วยความทุกข์ยาก ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน รัฐธรรมนูญชุดนี้ไม่เคยมีประชาชนอยู่ มีแต่กลุ่มนายทุนรัฐบาลและพรรคพวกพลเอกประยุทธ์เท่านั้นมาร่วมกันส่งเสียงให้รัฐสภาได้ยิน ด้านสมาชิกกลุ่มทะลุฟ้าอีกรายได้กล่าวปราศัยถึงพรก.เงินกู้ 500,000 ล้านบาทว่า ตัดงบกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาไป เรียนไม่ได้ แต่ต้องจ่ายค่าเทอม ค่าเทอมก็เป็นเงินของพ่อแม่เรา ซึ่งต้องหาเงินภายใต้ระบอบนี้ เราต้องการให้ระบอบประยุทธ์ออกไป เพราะปัญหาทั้งระบอบไม่ได้มาแบบตัวบุคคล หากเห็นด้วยว่าประยุทธ์จันทร์โอชาต้องออกไป ขอให้บีบแตรชู3นิ้ว เรามายืนต่อต้านระบอบประยุทธ์ที่บริหารมา7ปี เราได้รับอะไรบ้าง เราเสียอะไรบ้าง เราได้แต่ฝันแต่ความเป็นจริง พอลงมือทำไม่สามารถบรรลุได้ สมาชิกกลุ่มทะลุฟ้ากล่าวแล้วว่า ระบอบประยุทธ์ออกไป สว 250 ออกไป รัฐธรรมนูญ 2560 ออกไป ต่อมาเวลา 17:56 น.นักกิจกรรมร่วมกันชู3นิ้วท่องกลอน 14 ตุลาของวิสาคันทัพ โดยมีรถเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมชู3นิ้วขณะติดไฟแดงอีกด้วย ต่อมาเวลา 18 น.นักกิจกรรมพร้อมชู3นิ้วเคารพธงชาติ โดยนักกิจกรรมชายดีดพิณเป็นจังหวะเพลงชาติ ระหว่างนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีชายขับรถกระบะผ่านพร้อมรถกระจกชู3นิ้วตะโกนว่าประยุทธ์ออกไปดังสนั่น ต่อมานักกิจกรรมหญิงดังกล่าว ได้กล่าวว่า 7 ปีที่แล้ว เราต้องทนต่ออำนาจที่ไม่เป็นธรรม ประยุทธ์ร่างกฎหมายใช้อำนาจและกฎหมายคุกคามประชาชน จนเราไม่มีเงินจะออกมาเรียกร้องแล้ว ต่อมาเวลาประมาณ 18:15 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบกว่า 3 คน เดินเท้ามาสังเกตการณ์ยังบริเวณที่จัดกิจกรรมก่อนพูดคุยกับนักกิจกรรมกลุ่มทะลุฟ้า กระทั่งเวลา 18:42 น.เป็นเวลาสิ้นสุดกิจกรรม ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชนสุดสัปดาห์และไทยโพสต์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี